ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็คงรู้จักและชอบเล่น map เก้าสิบเก้า Night in the Forest หรือแปลเป็นไทยนั่นก็คือ เก้าสิบเก้า คืนในป่ากันดีใช่ไหมครับ ซึ่ง map นี้เนี่ยมันอยู่ในเกม Roblox และภารกิจของ map นี้นะครับ คือเราต้องตามหาเด็กทั้งสี่คนที่หายตัวไปอย่างลึกลับ ถ้าใครติดตามช่องผมเนี่ยก็จะเห็นว่าผมไม่เคยทำคลิปเกี่ยวกับ map นี้เลย เพราะฉะนั้นใช่ครับ วันนี้ผมจะมา solo map เก้าสิบเก้า Night in the Forest
ตอนเริ่มเกมมาเนี่ยก็เหมือนกับเกม Minecraft ปกติเลยนะครับ คือเราต้องตัดไม้เพื่อความอยู่รอด และเราก็ต้องหาอาหารนะครับ โอเค อย่างตรงนั้นมีกระต่ายอยู่ โอเค เดี๋ยวผมต้องตัดไม้ก่อน โอเค หีบนะครับ เหมือนเราจะต้องเดินไปทางนั้นนะ หีบเราต้องเอ้ย แคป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 ทันครับทุกคน เมื่อกี้ผมแคปทัน หีบเราต้องไปทางนั้น แต่ตอนนี้เราต้องรอเช้าก่อนนะครับ แล้วพ่อค้าขายกระต่ายก็คงจะมา แล้วเราก็ต้องเอาเท้ากระต่ายนี้ไปขาย เออ เมื่อกี้ผมมาทางไหนนะที่ผมไปเจอกองไม้อะ นี่เด็กคนนี้เราต้องช่วย ตำแหน่งเด็กที่หายไป เด็กไดโนเสาร์ โอ้เชิด ชื่ออย่างเบียว โอเค เช้าแล้ว เอาล่ะ กระสอบดี กระสอบดีนี้ต้องมาก่อน ต่อไปก็ผิวหมาป่านะครับ แต่หมาป่าถ้าไม่ใช้หอกอะมันจะจัดการได้ยากมากๆเลยนะสำหรับผมอะ มันจะจัดการได้ยากมากๆ ผมจำได้ว่าแถวๆนี้มีกองไม้อยู่นี่ ใช่ปะ นั่นไง โอเค เก็บรัวๆเมื่อกี้ อ๊บ เล่นในมือถือมันค่อนข้างลำบากเลยครับ เดี๋ยวครั้งหน้าผมว่าจะ เออ เดี๋ยวอีกสองสามเดือนผมจะได้คอมละ หลังจากนี้ผมก็จะมาทำคลิปในคอมนะครับ โอเค ตัวครับเราต้องใช้ไม้กี่อัน ห้าอัน โอเค ทำได้แล้วนี่ โอเค ผมลงทุนเลยแล้วกัน ทางไปหีบอยู่ไหนวะ ทางไปหีบเมื่อกี้นี้ อย่าบอกนะว่าหายไปแล้ว ไม่ใช่หนา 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 เออใช่มันก่อนแล้วกันแล้วอะไรดำๆวะนะ หีบเหรอกล่องเหรอ เออใช่ว่ะ ขอให้ได้อะไรก็ได้ที่มันดีอย่างหอกหรือไม่ก็ปืน กระสอบดีอู้มาทำไมเนี่ย กระสอบดีนี่เอามาทำไมเนี่ย ถามจริงเอามาทำไมกระสอบดี โอเคเดี๋ยวเอากรไปด้วย ตอนนี้ต้องพยายามประหยัดหลอดหิวไว้หน่อยนะครับเพราะผมหิว เดี๋ยวเราต้องกลับแคมป์ก่อนต้องกลับแคมป์เอ้ย ตรงนี้ โอเคไปตามลูกศร โอ้ งั้นอันนี้ช่างมันก่อนแล้วกันอันนี้ช่างมันก่อน ตอนนี้ต้องกลับก่อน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  ผมมีอาหารปะวะ ไม่มี เฮ้ยผมยังไม่ได้ล่าอาหารเลยนี่ ใช่ปะ โอ้โห ต้องการอาหารด่วน อาหาร อาหาร กูหิวกูหิวกูจะตาย จะตาย และการเงินกำลังจะมาอีก และกลางคืนกำลังจะมา เร็ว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 อย่าหนีดิ กระต่ายเวน โอ้ shit อยู่ไหนวะ โอเค ตอนนี้ก็กดหยุดวิ่งก่อน ที่ไหนสักแห่งในป่าลึก อ๋อ โอ้โหแล้วเราไม่มีปืนซะด้วยดิ หืมจะมีอะไรจะมีตัวอะไรโผล่มาปะวะ กูชักจะกลัวอะตอนนั้นนะ อ๊บ เปิดไฟฉายหน่อย แต่ตอนนี้ผมต้อง โอเค หาอาหาร ในเวลานี้แหละเอ๊ะไอตัวนี้บั๊กอีกแยะ เฮ้ยหมา เฮ้ยผมว่าตรงนี้ได้เปรียบ อะ อืมเสียเปรียบก็ได้เสียเปรียบก็ได้ เสียเปรียบก็ได้ เสียงอะไรเมื่อกี้ เฮ้ย รู้สึกว่ามีคนมองเราจังเลยวะ เล่นไปเล่นมาเนี่ย เฮ้ย ฉันจะกลัวละ ทุกคนผมจะจะกลัวละ กลัวมากแล้วตอนเนี้ย โอเค เฮ้ยตรงนี้เป็นกองไม้ เสียงอะไรเมื่อกี้ เอาไม่ใช่กองไม้หรอ ไอเราเองก็นึกว่ากองไม้ แล้วผมจะรอดยังไงล่ะทีนี้ ไม่นะ แล้วตอนนั้นก็เป็นหมาป่า เฮ้ย งั้นกินแครอท กินแครอทก่อน กินแครอท อย่าหนี อย่าหนี โอเค แครอทช่วยได้อยู่ แครอทคงช่วยได้อยู่ ไม่ใช่คงอะช่วยได้ หืม ตอนนี้กลัวมากว่ากูจะตาย ตอนนี้ต้องการปืน ผมต้องไปช่วยเด็ก นะ ครับ คุณผู้ชม สวัสดีครับ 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 มีใครอยู่ไหมเอ่ย โอเค เปิดหีบ ขอให้ได้ของอะไรก็ได้ที่มันช่วยเราผจญภัยได้อะ นี่ เอ้ย เราทำอะไรได้เนี่ย อ๋อ ปลูกพวกผลไม้ แล้วปลูกอะไรในบ้าน กูจะรั่ว โอเค มีไม้ช่วยเราได้อยู่ เชี่ยหมาป่า โอ้โห กดวิ่งอย่างไวเมื่อกี้ กดวิ่งอย่างไวเลยเมื่อกี้ แต่ตอนนี้ผมต้องการ พวกทรัพยากร โอเค ต้องการอาหารและทรัพยากรตอนนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ ไอ้หนูอย่าหนีดิ ไอ้หนู เร็ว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  โอ้โห แล้วมีหมาป่าเพียบเลยนะ มีหมาป่าเพียบเลย และกลางคืนกำลังจะมา เออ โห กลางคืนก็กำลังจะมา และซวยอีกทีนี้ โอเค เดี๋ยวผมจะลองขึ้นมาตรงนี้นะครับ โอ้ ไม่นะ เออ คงจะวิ่งหนีทันอยู่แหละ แต่ว่าคงไม่มีตัวอะไร โอ้ นี่คุ้มกับที่เสียเวลาปะเนี่ย เร็ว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 เดี๋ยวตาย อ้า อ้า มาดิวะ มาดิ โอ้ โอ้ แล้วเมื่อไหร่ผมจะได้ไปช่วยเด็กเนี่ย เล่นไม่ค่อยเป็นซะด้วย โอเค งั้นเดี๋ยวตัดพร้อมกันสองตัวนี้แหละ หวังว่าไอ้กวางคงไม่มานะ อุ้ย มา แบบนี้ได้ไม้มาเยอะมาก กลับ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  แล้วก็ปั๊บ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  โอเค ขัดไม้อีกหนึ่งอัน เราก็จะ ทำอันนี้ได้ว่ะ เฮ้ย เดี๋ยวผมว่าเอาเตียงเก่าดีก่อนดีกว่าไหม มันจะช่วยเพิ่มเวลา ไม่ใช่ช่วยเพิ่มเวลาดิ มันจะ อืม เป็นเพิ่มวันให้เราอะ โอเค ต้องใช้ไม้ยี่สิบอัน สิบเอ็ดแล้ว สิบเอ็ดท่อนแล้วไม้อะ สิบเอ็ดท่อนแล้ว วันที่สี่แล้วอะ เฮ้ย อันนี้ช่วยได้อยู่ อือหือ แล้วโจมตีแรงซะด้วยนะ แล้วไฟฉายก็ช่วยอะไรไม่ได้อะ โอเค งั้นคราวนี้ก็กลับไปที่ กองไม้ กองเพลิง กองไม้ โอเค ได้ไม้มาหกท่อน เยอะใช้ได้นะเนี่ย เท่ากับเราจะมีสิบเจ็ดท่อนปะ ใช่ปะ เออ สิบเจ็ดท่อน ต้องเอาอีกสามท่อนนะครับ หนึ่งต้นเท่ากับสามท่อน ใช่ไหม โอเคโอเคเร็ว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 ตอนนั้นมีเบอร์รี่อยู่ เอ้ย เดี๋ยวแครอทก็ช่วยเราได้อยู่แหละ แครอทช่วยเราได้อยู่ ได้มามายี่สิบบาทแล้วเราก็สร้างเลยจ้า สร้างเตียง เออ เอาไว้ตรงไหนดีวะ ไว้ตรงนี้แล้วกัน เออ ดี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  สร้างเตียงเก่า เดี๋ยวตอนนี้ต้องกินเบอร์รี่ที่อยู่แถวๆนี้ก่อนนะครับ เพื่อความอยู่รอด โอเค ต้องรีบกิน กวางขาวอยู่กลางเขา แล้วก็ร้องยังไงต่อก็ไม่รู้ โอ้ยตอนนี้ต้องการหีบมาก โอ้แล้วมีหมาเพียบ มีหมาเพียบเลย โอ้ย โอเค เจอบ้าน เจอบ้านทรงไทยหรือเรือนไทย ผมขอเรียกมันว่าบ้านเรือนไทยแล้วกัน อ๋อ อันนี้เรามาไปแล้วนี่ แวะไปแล้ว หมา โอเค หมาเราจะไม่ยุ่งนะครับ ถ้าเรายังไม่มีปืนหรือหอก โอเคทาน คุณจะถูกโจมตีในคืนนี้กลับไปที่กองไฟของคุณได้ จะมีพวกมาเฟียมาใช่ไหม พวกโจรอะ ใช่ไหม เออ กูไม่ได้ไลฟ์สดนี่หว่า เดี๋ยวผมจะให้ชื่อในใต้คำอธิบายคลิปนะครับ โอ้โห แล้วกลางคืนพอดีด้วยนะ กลุ่มลึกลับ มาแล้ว
ผมตัดไม้และหาอาหารเพลินไปหน่อย จนลืมไปว่าผมยังไม่สร้างที่กำบังอะไรเลย แต่แล้วเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นครับ
ออกไป ฮะ เชี่ย มา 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 โอ้ โอ้ ไฟฉายช่วยได้ปะ ช่วยได้เหรอ โอ้โห แล้วผมยังไม่มีของอะไรเลย อย่างงี้เพื่อนดิดมาช่วยดีกว่า เฮ้ย มันมากันแค่สองตัว แต่ตอนนี้ผมไม่มีผ้านพงผ้านแผลอะไรเลย ผมทำอะไรไม่ได้นอกจากหนีอย่างเดียว เฮ้ย แบบนี้ก็ได้นี่ เป็นสูตรที่ผมทำในดิสเวล อ้า อ้า ไม่ได้ ผมอยู่ได้แค่สี่วันนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วกดติดตามด้วยนะ